สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Holysai ปัจจุบันต้องบอกว่าการฟังเพลงผ่านมือถือได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก จนเรียกได้ว่าอุปกรณ์หางหนูเป็นส่วนหนึ่งของอุปกรณ์การฟังเพลงผ่านมือถือไปแล้ว และในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับ Abigail Neo ชุดหางหนูเจนใหม่ประจำปี สองพันยี่สิบสาม ของซีรีส์ Abigail ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องโดยภายในจะประกอบด้วยชิป แดก ในรหัส ซี เอ็กซ์ สามหนึ่งเก้าเก้าสาม ที่กินพลังงานน้อย แถมยังรองรับการถอดรหัสสัญญาณเสียงในระดับ พี ซี เอ็ม สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเฮิรตซ์ สามสิบสอง บิต ตัวหางหนูมีขนาดเล็กเบา ทำให้พกพาได้สะดวก มาพร้อมกับหัวสัญญาณแบบ ยู เอส บี Type C ที่จะรองรับการใช้งานผ่านสมาร์ทโฟน รวมไปถึงอุปกรณ์ Apple ที่รองรับการใช้ ยู เอส บี ซี ก็สามารถใช้งานร่วมกันได้ มาพร้อมช่องเสียบสัญญาณหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร โดยตัวสายจะหุ้มด้วยวัสดุ พี วี ซี เกรดคุณภาพ ทำให้ทนทานต่อการใช้งาน เป็นสาย เอส พี ซี ทองแดงชุบเงิน ทำให้การส่งสัญญาณเสียงทำได้อย่างรวดเร็ว โดย Abigail Neo ถือได้ว่าเป็นชุดหางหนูเจนใหม่ของซีรีส์ Abigail ที่อัปเกรดคุณภาพสายแบบ เอส พี ซี เนื้อทองแดงชุบเงิน ทำให้ตอบสนองย่านความถี่ของเสียงที่ขับออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้น เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆ ไม่ว่าจะเป็น Abigail Pro หรือ Avani Pro ในส่วนของแนวเสียงนะครับ เนื้อเบสมีมวลกระชับคืนตัวไว dynamic ของกีตาร์เบสและกลองขับออกมาได้อย่างมีจังหวะ ย่านแหลมเด่น ลากไปได้ไกล สามารถดึงรายละเอียดของเสียงออกมาได้อย่างชัดเจน เสียงร้องแอบถอยเล็กน้อย โดยตำแหน่งนักร้องจะอยู่ตรงกลาง เนื้อเสียงออกในโทนอุ่น โปร่งใสเป็นธรรมชาติ ด้านเวทีเสียงมีขนาดปานกลาง การแยกชิ้นดนตรีทำออกมาได้อย่างมีมิติ ถือว่าเป็นชุดหางหนูตัวหนึ่งนะครับ ที่รองรับการฟังเพลงได้แทบทุกแนว หากเพื่อนๆสนใจ inbox มาพูดคุยหรือสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆชาว Holysai กับการรีวิว Abigail Neo ในครั้งนี้ แนวเสียงถูกใจเพื่อนๆหรือเปล่า หรือเพื่อนๆที่ซื้อ Abigail Neo ไปแล้วนะครับ มีความคิดเห็นกันยังไงบ้าง เมื่อได้ลองใช้ไปแล้ว แวะเข้ามาพูดคุยคอมเมนต์กันได้ใต้เทปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะ พบกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ